สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรานันท์ชัยมงคลค่ะ
กับผมนายสุภกรดอกจันนะครับ
กับผมนายอาเมรัตน์ครับ
วันนี้นะคะ พวกเราอยู่กลุ่มที่สามนะคะ มาทำรายงานเรื่องกลองยาวศิลป์อีสานที่มาแข่งในงานออนซอนกลองยาวชาวาปีนะคะ ตอนนี้นะคะศิลป์อีสานเรากำลังลงสนามแล้วนะคะ อ่าพี่อาร์มคะวันนี้ขอสัมภาษณ์ กลองยาวศิลป์อีสานหน่อยได้ไหมคะว่าประวัติความเป็นมามัน มีมีมายังไงคะ
อ่าศิลป์อีสานกลองยาวนะครับก็คือเป็น อ่าเป็นวงเป็นวงดนตรีของวิทยาลัยดุริยางคศิลป์นะครับ ซึ่งแต่ก่อนนี่อยู่คณะศิลปกรรมนะครับปัจจุบันที่นี่อ่าแยกอ่าเป็นมามาเป็นวิทยาลัยดุริยางคศิลป์นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี่ใช้โดยรวมๆว่าวงแคนเงินนะครับแคนเงินบัดนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นศิลป์อีสานซึ่งศิลป์อีสานนี่ก็มีมีหลายวงบ่ว่าจะเป็นโปงลางอ่ามโหรีแคนวง
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงกลองยาวนะครับ ซึ่งมันมีมาหลายหลายปีแล้วนะครับพวกพี่นี่ก็เป็นรุ่นอ่าปีหกสองนี่ก็คือเป็นรุ่นที่สิบสองของวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ยี่สิบสามของศิลปกรรมก็ได้เฮ็ดสืบต่อกันมาจากรุ่นพี่
ค่ะ ค่ะ แล้วสมาชิกที่มาแข่งมื้อนี้นะเฮามีจักคน
สมาชิกมื้อนี้นะครับ ประกอบด้วยกลองยาวสามสิบคน
ค่ะ
กลองยาวรวมทั้งนักดนตรีและทั้งอ่าซุแนวนะครับสามสิบคนแล้วก็พร้อมด้วยนางรำอีกสามสิบคนนะครับ
เป็นหกสิบชีวิต
เป็นหกสิบชีวิตครับที่ลงสนามมื้อนี้นะครับเอาคนสุกรอนะว่าคนสุกรออีกสามอ้าย
<laughs>
เป็นหกสิบสามอยู่
ค่ะ
นะครับแต่ว่าบ่ได้ผิดเกณฑ์ดอกเพราะว่ามันบ่ได้อยู่ในเกณฑ์
แล้วเอ่อแนวคิดการที่เฮาส่งมาประกวดเนี่ยได้มาจาก
แนวคิดที่อยากส่งมาประกวดหนึ่งหลักๆเลยคืออยากสร้างประสบการณ์ให้กับกับรุ่นก็คือตอนนี้เป็นปีสองเนาะปีสองทั้งหมดนี่ก็คืออยากให้มันมีประสบการณ์เกี่ยวกับการแข่งอยากให้มีผลงานที่อ่า
ค่ะ
ให้เป็นที่ประจักษ์ให้สังคมเขาเขารู้จักนะครับก็เลยได้เฮ็ดตัวนี้ขึ้นมานะครับให้ให้สังคมเขาเจ้าเห็นผลงานที่ได้สร้างสรรค์ขึ้นมาได้ create ขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นต่อๆไปได้เอามาเฮ็ดนำก้นนำฮอย
ค่ะ แล้วเอ่อครูผู้ฝึกซ้อมครูอาจารย์ควบคุมวงนี่มีอาจารย์อะไรบ้างคะ
ครับผู้ควบคุมวงนะครับอ่าท่านหลักๆเลยที่ดูแลแล้วก็คลุกคลีอยู่ตลอดก็คือท่านอาจารย์นักบัญชาพิมพ์จันทร์อาจารย์ติ้งนิ่งติ่งลิงติงครับ
<laughs>
เพิ่นก็ดูแลเราตลอดนะครับอยู่นำตลอดนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นผู้ปรับเป็นผู้แก้ไขเป็นผู้อ่า
ค่ะ
อ่าเก็บรายละเอียดนี่ก็คือท่านอาจารย์อาทิตย์คำองศาผู้ให้คำปรึกษาหลักๆก็ท่านอาจารย์สมเด็จเดชพิมลแล้วก็อาจารย์ในภาควิชาดนตรีพื้นบ้านเบิดทุกคนเขาเจ้าก็มาเบิ่งมาดูแลมาแยงรวมทั้งรุ่นพี่ที่เขาเจ้าสอนถ่ายทอดมาเขาเจ้าก็มาเบิ่งมาติวให้กันโตต่อโตแบบนี้มันก็เลยเฮ็ดให้อีสานเรานี่อ่าเป็นเร็วนะครับ
ค่ะ เอิ้นได้ว่าตุ้มโฮมกัน
ครับผมพี่และน้องครับผมถ่ายทอดกันรุ่นต่อรุ่นมาตลอด
แล้วแนวคิดทางดนตรีที่สินำเสนอครับ แนวคิดการเรียน
แนวคิด
อนุรักษ์อันเก่าไว้บ่หรือเปลี่ยนใหม่เบิดจั่งใดครับ
แนวคิดที่เรียนนี่ก็คือเริ่มจากเก่าเก่าเลยคือเอาของเก่าขึ้นมาก่อนเป็นโบราณ โบราณก็คือโบราณเอากระสวนนั่นกระสวนนี่มาต่อต่อกันเป็นบ่ว่าสิเป็นโปนกุ้งเฮียส่วงอิหยังหลายหลายอย่างเอามาโฮมกัน หลังจากไปอ่าเอาของโบราณแล้วเราเอาเข้าสู่สมัยใหม่ประกอบเครื่องดนตรีพวกสากลเทิงพิณเป็นดนตรีพื้นบ้านเนาะใส่เครื่องเสียงขึ้นมาเราก็มีเอาแนวเพลงแนวเพลงก็ดีไซน์เอง
ค่ะ
บางเพลงแต่งเองแล้วก็เลือกเอาเพลงที่มันติดติดหู เพลงสมัยใหม่แหน่เพลงสมัยเก่าแหน่เอามาปนปนกันนะครับก็เลยให้เป็นการผสมผสานระหว่างยุคสมัยโบราณยุคกลางแล้วก็ยุคใหม่นะครับ
ถามถามความรู้สึกรุ่นอ้ายนะครับ หลังจากที่แข่งแล้วนะครับ มีความรู้สึกจังใดครับ
เอาแบบจริง
พอใจกับผลงาน
เอา
เอาแบบ
บ่ครับ
เอาแบบจริงจังหรือเอาแบบ
จริงจังจริงจัง
เออเอาแบบจริงจังก็คือความรู้สึกนั่นก็คือภูมิใจนะ คือเราเต้ากันซ้อมมาเดือนสองเดือนนะครับ เดือนสองเดือนเราเต้าซ้อมกันมาเราก็เมื่อยซุคนซุเมื่อยตีสองตีสองตีสามตีสี่มาตลอด มื้อนี้มาก็เอาผลงานออกมานำเสนอรู้สึกว่าอ่าอิ่มเอมภาคภูมิใจแล้วก็แล้วก็อ่ายินดีนำหมู่หลายหลายคนที่ได้มีประสบการณ์ชุดใหม่คือประชุดอ่าชุดประสบการณ์ที่เกี่ยวกับการแข่งขันด้านกลองยาวนะครับแดดฝนหนาวบู๋มานำกันมื้อนี้เป็นการแสดงฝีมือ เป็นการแสดงศักยภาพทั้งเบิดที่เรียนมานำกัน
ค่ะ โอเคค่ะจากนั้นก็ขอบขอบคุณที่ปีสองด้วยนะคะ
อวยพรให้กูนำแหน่สู
ขอให้ที่หนึ่งค่ะ ที่หนึ่งค่ะ
ขอให้ขอให้ได้ตีอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปร่วมกันครับ
ค่ะอาถ่ายรูป
กดกดปิดวิดีโอแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกัน อ่าปิดคลิปนะครับปิดคลิปปิดคลิป นับจีล่ะ
มาแม่หนึ่งสองสามแหมเด้อ
อ่า
เอาป้องกันนะปีดคลิปบ้างทีนะ
โทรโทรไง
สามสองหนึ่งปิดคลิป
โทรไงขีบปิดขีบปิด โทรไงถือกล้องนะครับ ตอนนี้กำลังถ่ายปิดคลิปแล้ว
เอามึงทำแล้วเหรอ มึงมึงอ่านแล้วเหรอ
อ่านแล้ว อ่าแล้ว
สิได้ว่ายัง
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเรานิสิตชั้นปีที่หนึ่งวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหาสารคามทำรายงานกลุ่มที่สามนะคะ
วง
ขอวง
สี่
กองยาวศินิสารครับ
ศิลป์อีสานค่ะ
ครับผม
ผม
วันนี้วันนี้ก็ขอจบคลิปรายงานเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณ
อ้าว
ปิด
ค่ะ ปิด
ปิด
คลิป
คลิปค่ะ
คลิป